นกไปได้ปลาช่อนมานะคะเพื่อน ปลาช่อน เอ่อที่ตลาดเวียดนามนะคะ ก็ให้เขาทำถอดเกล็ดนะคะ แต่ก็ถอดไม่หมดนะ แต่นกก็จะเลาะนะ เลาะเอาแต่เนื้อออกนะคะ แล้วจะไว้ทำกับข้าวนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อปลาช่อนเมื่อกี้นะคะ ที่นกหั่นเรียบร้อยนะเพื่อน แล่เอากระดูกตรงกลางออกนะ แล้วก็เอาแผง แผง อ่า แผงออกนะคะ เสร็จแล้วนกก็เอาเกลือ คลุกคลุกคลุกคือให้เนื้อเขาแน่นขึ้นนะฮะ แล้วทิ้งเอาไว้สักครู่นะ นกก็ไปล้างน้ำออกนะคะ ก็จะทำกับข้าวต่อไปนะเพื่อน รอชมนะคะว่านกจะทำอะไรทานนะคะ ติดตามค่ะ ก็ปลาช่อนที่นกหั่นไว้นะคะเพื่อน เดี๋ยวนกจะผสมเอ่อคือเอาแป้ง คลุกแป้งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะทอดนะคะ ทอดแค่ให้สุกเตรียมที่จะทำกับข้าวอย่างอื่นต่อไปนะคะ ก็ทอดแล้วนะคะ คลุกแป้งแล้วทอดค่ะ อันนี้ก็คือเต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนนกใส่ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลชูรส ก็ซีอิ๊วขายขาวนิดหน่อยนะคะ นกไม่ใช้น้ำปลานะคะ เพราะว่า เต้าเจี้ยวเนี่ยเขาจะเค็มอยู่แล้วนะคะ ต้องระมัดระวังแล้วนกชิมรสดูแล้วเนี่ยได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้นกก็เจียวกระเทียมนะคะ รวนกระเทียมนะคะ ปลาก็ทอดเรียบร้อยนะคะ นกจะเอาปลาลงก่อนนะคะ ลงผัด กับเครื่อง ถึงจะเอาผักต่างๆลงนะคะ ที่เตรียมไว้นะ นี่ก็คือผักนะคะ นกเตรียมก็คือ ใบขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็หอมต้นหอม นะคะ แล้วก็พริกหวานนะคะ รสชาติก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อน นกก็จะเอาผักลงเลยนะคะ เดี๋ยวผักยุบก็จะนะก็จะไม่ไม่เยอะนะ ดูเหมือนจะเยอะนะคะเป็น ก็เป็นนั้นว่ารสชาติได้ที่แล้วนะคะเพื่อน เสร็จเรียบร้อยนะคะนกปิดไฟแล้วนะคะ โอ้ อร่อยมากค่ะ ขอบอกค่ะขอบอก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน เนื้อปลาช่อนค่ะ ผัดใบขึ้นฉ่าย ใส่ต้นหอม ใส่ผักนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็มีพริกหวานนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะ แค่เม็ดเดียวนี่ โอ้เผ็ดเลย เม็ดครึ่งนะ ไม่ใช่เม็ดเดียว เผ็ดมากเลยค่ะเพื่อนโอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ นกก็ฝากเช่นเคยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นสีดำนะคะ แล้วก็อย่าลืม ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ติชมกันได้นะคะเพื่อน Thank you my friend. Thank you for watching my channel. Thank you so much. Appreciate. Love you guys all. ขอบคุณมากนะคะเพื่อน รักษาสุขภาพนะคะ Love love bye.